สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิรุต ศิริจันยากับรายการที่คุณผู้ชมเป็นโรคแล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมสบายใจหรืออย่างน้อยก็สบายดีในรายการสบายดีคลินิกนะครับวันนี้เรื่องแรกของเราจะเป็นเรื่องของอาการสะอึก ทำไมเราต้องสะอึกกันมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างวันนี้เรามาทำความรู้จักและวิธีการดูแลร่างกายของเราเกี่ยวกับเรื่องของอาการสะอึกกับนายแพทย์ปรีชาแสนยานุสิทธิ์กุลจากโรงพยาบาล สมิติเวชธนบุรีครับ สวัสดีครับคุณหมอปรีชาครับ อาการสะอึกนี่มันเกิดมาจากสาเหตุใดครับ
เป็นภาวะหายใจผิดปกติชนิดหนึ่งเกิดจากการที่กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยหดตัวผิดจังหวะในช่วงหายใจออกครับ
และทำไมมันทำให้การหายใจเราน่าผิดปกติล่ะครับ
อันนี้เดี๋ยวมาดูรูปนะครับ
ดูภาพนะครับ
อันนี้เป็นภาพปกติในช่วงหายใจเข้ากระบังลมจะหดตัว
ครับ
ในหายใจออกเนี่ยกระบังลมจะต้องคลายตัว นะครับอันนี้คือภาพ
อันนี้คือคลาย
คลายตัวครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมีเสียงสะอึกหรือว่าอาการสะอึกเกิดจากการที่มีการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติทำให้กระบังลมเนี่ยหดตัวผิดจังหวะในช่วงหายใจออกดันลมจากปอดขึ้นมาไปกระทบกล่องเสียงฮะจึงเกิดเป็นเสียงสะอึกนั่นเองนะครับ
และอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้กระบังลมหดตัวครับ
ส่วนใหญ่สาเหตุก็คืออาจจะไม่มีสาเหตุนะครับเช่นทานอาหารเผ็ด
สาเหตุโดยที่ไม่มีสาเหตุ
หรือว่าทานอาหารรสจัดอะไรพวกนี้มีอาการสะอึกพวกนี้ได้ครับ
วิธีการแก้ไขล่ะครับ
โดยเบื้องต้นเนี่ยการปฏิบัติตัวง่ายๆก็คืออาจจะทำการเช่นหยุดหายใจครับ
อยู่หายใจก็ตายเลยครับคุณหมอ
หยุดหายใจ นับ1 ถึง
อยู่
10นะครับกั้นหายใจเอาไว้กั้นหายใจนับ1
อ๋อ
ถึง 10 เอาไว้
แล้วต้องทำอะไรไหมการหายใจ นับ1 ถึง 10ในใจแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วหายเลยเหรอ
แค่นั้นนะครับ ถ้ากรณีไม่หายก็อาจจะทำมีวิธีการรักษาแบบอื่นก็ได้เช่นดื่มน้ำเย็น กลืนน้ำแข็งหรือว่าอาจจะ กลืนน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ครับ
ทำทุกอย่างที่คุณหมอว่าแล้ว3 วันก็ยังไม่หาย
อันนี้ก็คือเป็นโรคอะครับต้
เป็นโรคแล้ว
องมาพบแพทย์นะครับกรณีอาการสะอึกซึ่ง เป็นบ่อยๆหรือว่าเป็นซ้ำๆหลายๆวันหรือว่าหลายๆสัปดาห์หรือเป็นติดต่อกันเนี่ยคิดว่าควรจะมาปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจร่างกายเพื่อหาโรคที่เป็นสาเหตุของอาการสะอึกครับ
เพราะการสะอึกนี่มันไม่เลือกเพศมันไม่เลือกวัยนะครับมันเลือกได้เป็นทุกอายุเลย
เป็นได้ครับแล้วแต่ตัวโรคครับ
งั้นเราก็สังเกตว่าถ้าอาการเล็กๆคือเกิดมาจากการที่อยู่ๆเราไม่ได้เป็นแล้วเราไปทานอาหารที่มีรสชาติจัดและเกิดอาการนี้ขึ้นมา
ครับ
และ และมันหายไปในวันเดียวหรือหายไปใน1
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
ก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่า2 หรือ 3 วันแล้วต่อเนื่องเรียกว่าเรื้อรัง
ครับ
ควรจะต้องปรึกษาแพทย์แล้ว
ครับ
และมันจะมีผล อัตราเสี่ยงทำให้เกิดโรคหรือว่ามีผลข้างเคียงกับตัวเราอย่างไรบ้างครับ
ผลข้างเคียงสะอึกก็คืออาจจะเกิดความผิดปกติเช่นถ้าเกิดสะอึกเยอะๆอะไรพวกนี้อาจจะมีภาวะสำลักนะครับสำลักเป็นปอดอักเสบสำลักอะไรพวกนี้ได้แล้วก็อาจจะเกิดจากทำให้รู้สึกว่าบุคลิกภาพเนี่ยมีความกังวลอะไรพวกนี้ได้ครับ
การรักษาแล้วครับ
การรักษาก็คือการปฏิบัติตัวเบื้องต้นก็คือกรณีถ้าเกิดอาการสะอึกเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็คืออาจจะลองทำการวิธีการกั้นหายใจดูกรณีถ้าเกิดอาการสะอึกเป็นซ้ำๆหรือว่าเป็นเรื้อรังเนี่ยควรจะมาปรึกษาแพทย์แล้วก็พบแพทย์นะครับ
ครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ
อาการทางสมองครับ
เส้นเลือดในสมองเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกเนี่ยเป็นได้ไหมเป็นใช่ไหมฮะเป็นได้เลย
ครับ เป็นได้ ทำให้เกิดอาการสะอึกได้ครับ
เมื่อกี้คุณหมอให้เราดูภาพของปอด เป็นโรคปอดแล้วทำให้สะอึกไหม
เป็นได้ครับ
ก็เป็นได้อีก
เป็นได้กรณีที่เกิดมีการอักเสบเช่นอาจจะมีฝีบริเวณแบบช่องท้องแล้วมันระคายเคืองกระบังลมเนี่ยก็ทำให้มีอาการสะอึกได้ครับ
อ๋ อถึงขนาด งั้นเราก็ต้องตรวจร่างกายแบบ general check up เลยคือตรวจหมดทั้งร่างกายเลย
ครับ ควรจะมาปรึกษาแพทย์ถ้าเกิดมีอาการสะอึกเรื้อรังครับ
มีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมอีกไหมครับ
อาการสะอึกก็คือเป็นภาวะที่พบบ่อยแล้วก็ไม่อันตรายนะครับแต่กรณีถ้าเกิดอาการสะอึกเนี่ยเป็นซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ยก็คือควรจะมาปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็หาสาเหตุของอาการสะอึกครับ
คงได้ รับฟังรายละเอียดต่างๆและทำให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านกระจ่างขึ้นแล้วนะครับว่าจะดูแลรักษายังไงถ้าหากว่าเป็นนานๆแล้วเรื้อรังปรึกษาแพทย์คุณหมอปรีชาจากโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ